จุ๋ยรีวิวทริปต่างประเทศของน้องพีเจ ตั้งแต่ต้นทริปจนจบทริป หนุ่มน้อยน่ารักมาก จอยๆไปกับทุกสถานที่จริงๆ ซึ่งแม่จุ๋ยได้เขียนไว้ว่า ยังไงไหนเล่า ทริปจบคลิปไม่จบจ้า รวมมิตรคลิปน้องพีเจตลอดทั้งทริปค่ะ ขอบคุณที่ปราณีแม่นะลูก เลี้ยงง่ายไปไหนไปกัน แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดทั้งทริป เอาล่ะ ฝึกบทบาทความเป็นแม่เป็นพ่อไปเรื่อยๆ ตลอดเกือบหนึ่งปีที่คลอดหนูมา ทั้งสนุกทั้งเหนื่อย แต่ก็มีความสุขที่สุดเลยครับ ขอให้เลี้ยงง่ายๆ ยิ้มง่าย เป็นเด็กดี และเป็นที่รักของทุกคนตลอดไปนะครับ เจ้าลูกชาย แอท พี เจ พี เจ พีท นอกจากนี้แม่จุ๋ยยังได้ลงภาพน่ารักของน้องพีเจ กำลังหัดเดินอย่างมุ่งมั่นมากๆ และยังได้ลงภาพทรงผมใหม่กับแสกกลาง บอกเลยว่าออร่าหล่อแรง